ก่อนชมคลิปนะคะ ก็ช่วยรบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเกาลัดจะมาพูดถึงหนึ่งเศียรที่ถวายกลายเป็นคำถามห้าเรื่องค่ะ จากข่าวพระธรรมกรนะคะเขาถวายหัวตัวเองเป็นพุทธบูชาด้วยเครื่องกิโยตินที่ท่านสร้างเองค่ะ ท่านเนี่ยก็ได้เตรียมการมาห้าปีจากเนื้อข่าว เกาลัดเห็นแล้วก็แบบช็อกมากนะคะกับข่าวนี้ตั้งใจว่าแบบ อยากรู้ว่าเป็นยังไงก็เลยดูข่าวอย่างจริงจังนะคะแล้วเกาลัดก็รู้ว่าศรัทธาและความเชื่อเนี่ยมันสามารถทำให้เราเนี่ยทำอะไรก็ได้ค่ะ แต่ทำถึงขนาดนี้เนี่ยก็เรารู้สึกว่ามันเกินไปนะ แล้วก็มีหลายคนนะคะที่พิมพ์มาคุยแล้วก็มาขอความคิดเห็นนะคะเกี่ยวกับเรื่องนี้ในมุมมองของเกาลัดค่ะ เกาลัดบอกก่อนนะคะว่าเกาลัดเนี่ยไม่ได้มีความรู้เรื่องพระธรรมพระวินัยพระไตรปิฎกแตกฉานพอที่จะจำแนกกิจของสงฆ์ข้อธรรมวินัยต่างๆเนี่ยไม่รู้นะคะ แต่เกาลัดเนี่ยมองข่าวนี้ในลักษณะของความเป็นคนและการมีชีวิตค่ะซึ่งมันกลายเป็นว่าหนึ่งศีรษะที่ถูกถวายไปอ่ะมันสะท้อนห้าเรื่องในสังคมที่เราต้องกลับมาตั้งคำถามกับตัวเองจริงๆค่ะ จากหนึ่งศีรษะได้กลายเป็นห้าเรื่อง การถวายเศียรเพื่อเป็นพุทธบูชานะคะก็แน่นอนว่าการทำอัตวิบากกรรมเนี่ยมันเป็นความผิดนะไม่มีศาสนาไหนนะคะสอนให้คนทำยกเว้นลัทธิและความเชื่อหรือนิทานแต่งเสริมเพื่อเติมเพิ่มอภินิหารลงไปค่ะ เกาลัดเนี่ยไม่ได้กล่าวโทษในการตัดสินใจของพระรูปนี้นะคะและก็มองไปที่ตัวท่านว่าความเชื่อเนี่ยเขาชักนำวิธีคิดของท่านให้ผิดเพี้ยนไปได้เช่นไร เพราะสิ่งหนึ่งนะคะที่สะท้อนออกมาให้เห็นในการกระทำคือพระธรรมกรเนี่ยก็ยังมองว่าชีวิตเนี่ยมีค่าที่สุดนะคะหรือมีค่าสูงที่สุดนั่นเอง แต่ที่ทำเพราะต้องการหลุดพ้นและก็คิดไปเองนะคะว่าถ้าจะมีอะไรถวายแล้วดีที่สุดเนี่ยก็ต้องเป็นสิ่งที่สูงที่สุดนั่นก็คือหมายถึงชีวิตของตัวเองนั่นเองค่ะ ซึ่งมันก็เป็นความคิดที่ผิดอะค่ะ ผิดแบบว่าถ้าเราไม่มองในมุมศาสนาเลยก็ได้อะค่ะความเชื่อใดๆเนี่ยเกาลัดเคยเห็นเคยได้ฟังนะหลายคนเนี่ยบอกว่านั่งสมาธิแล้วจะเห็นนิมิตนู่นนี่นั่นเกาลัดเนี่ยขอพูดถึงความรู้สึกจริงๆเลยนะคะ อาจจะเกิดจากการที่ใครหลายคนเนี่ยผิดหวัง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักการงานเงินทอง แล้วก็มาหาที่พึ่งค่ะ หาทางออกไม่ได้ก็เลยหันเข้าหาวัด มาทำสมาธิแล้วก็นิมิตคำตอบในแบบที่ตัวเองต้องการขึ้นมาเองหรือเปล่าค่ะ แล้วก็บอกว่านั่งสมาธิแล้วจิตเนี่ยผ่องแผ้วขึ้น ทั้งที่ความเป็นจริงนะคะ การนั่งสมาธิเนี่ยมันคือการทำให้เราเนี่ยฝึกจิตใจให้สงบและมองเห็นปัญหาในฐานะฆราวาสหรือเปล่า หรือในฐานะแบบภิกษุสงฆ์เนี่ยก็ควรจะเป็นเหมือนการระลึกตนให้อยู่ในพระธรรมวินัยหรือไม่ค่ะ เกาลัดเนี่ยไม่รู้นะคะว่าสุขภาพของพระธรรมกรเนี่ยเป็นอย่างไร ท่านเนี่ยมีโรค มีโรคภัยไข้เจ็บติดตัวหรือเปล่านะคะ แล้วก็หาทางแก้ไม่ได้ หรือแม้แต่ท่านนั่งวิปัสสนากรรมฐานจนเกิดนิมิตที่หลอกตัวเองขึ้นมาเนี่ย หรือเปล่านี้ก็ไม่รู้นะคะ ถ้าพูดในภาษาที่มนุษย์อย่างเราๆเนี่ยก็อาจจะบอกได้ว่าท่านอาจจะมีอาการจิตประสาทหรือเปล่า หรือมีอาการการสะสมความเครียดไว้กับตัวเองหรือไม่ แต่ในเมื่อท่านได้ทำไปแล้วอะค่ะ ก็กลับมีเรื่องที่เกาลัดบอกตรงๆนะคะว่ามันทำให้เราเห็นมากกว่าการกระทำของพระธรรมกรอีกห้าเรื่องเลยทีเดียวค่ะ เรื่องที่หนึ่งค่ะ บริบทของสังคมและคนรอบข้างของพระธรรมกรค่ะ เกาลัดเนี่ยสงสัยมากๆและข้องใจมากๆเลยนะคะ ว่าทำไมสังคมตรงนั้นเนี่ยถึงพร้อมใจกันเชื่อเรื่องที่พระธรรมกรทำเนี่ย ว่าจะเกิดพุทธบูชาที่ยิ่งใหญ่จริงๆอะค่ะ คือจากข่าวเนี่ยที่ว่ามีการเตรียมตัวห้าปีเนี่ย ไม่มีใครทักท้วงเลยเหรอ ไม่มีใครทักท้วงพระท่าน ทำไมไม่มีใครไปหาความจริงว่าลักษณะการคิดแบบนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจากตรงไหน เพราะอะไรและจะหาทางหยุดมันได้อย่างไร เกาลัดเนี่ยเชื่อว่าชาวบ้านในละแวกนั้นน่ะรักและเคารพพระธรรมกรนะคะ แต่ควรจะหยุดควรจะท้วงไหม นะคะ อย่างน้อยเนี่ยก็ให้ท่านอยู่เป็นมิ่งขวัญของชาวบ้าน สอนสั่งให้กำลังใจดีกว่า จะให้ท่านเนี่ยปล่อยไปเป็นแบบปัจเจกพระพุทธเจ้าหรือเปล่านะ แล้วสิ่งที่น่ากลัวกว่าคือการกระทำเลียนแบบอะที่มันอาจจะมีตามมาค่ะ สอง โซเชียลค่ะ โซเชียลเนี่ยก็พร้อมที่จะประณามนะคะ มีหลายเพจเนี่ยเอามาทำเป็นมีมอะ เช่นเอารูปบุดด้าจากการ์ตูนมาใส่คำพูดแย่ๆกับข่าวนี้ แล้วหลายคนเนี่ยก็พร้อมที่จะแชร์และหัวเราะนะคะ หรือแบบว่าคอมเมนต์งมงาย หรือแบบสอนสั่งแนวทางแนวพระพุทธต่างๆอะค่ะ นะ ซึ่งอะไรก็ตามเนี่ยเรารู้สึกว่าสิทธิ์ตรงนี้เนี่ยในเมื่อท่านเสียไปแล้วอะค่ะ เราเนี่ยก็ควรเคารพท่านหรือเปล่าเราอาจจะบอกว่าสิ่งที่ท่านทำอ่ะมันผิดนะ แล้วก็งมงาย ก็ไม่ต้องเคารพล้อเลียนก็ได้อะค่ะ แบบนี้ก็ได้เหรอคะ ถ้าแบบ เราไม่มองในเรื่องความเชื่อ เออ เรื่องศาสนาก็น่าจะมองในมุมของการมีชีวิตที่เท่ากันในแต่ละบุคคลค่ะ และท่านเนี่ยก็ไม่ใช่อาชญากร ไม่ใช่ผู้ก่อการร้าย หรือคนที่ไปทำความเดือดร้อนให้เราหรือใครต่อใครด้วยค่ะ สาม อันนี้เนี่ยเรียกว่าแย่ที่สุดเลยนะคะ เมื่อมีคนเนี่ยหรือมีผู้ที่แอบอ้างไปเอาผลประโยชน์จากการกระทำของพระธรรมกรเนี่ยทำมาเป็นผูกเรื่องราวว่าตัวเองเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะกรณีไหนก็ตามนะคะ เพื่อสร้างบารมีปลอมๆให้กับตัวเองค่ะ แล้วก็เติมเรื่องอภินิหารแต่งเองเข้าไปอีกนะ คือไม่เข้าใจว่าจะทำไปเพื่ออะไร คุณเนี่ยไม่ต้องมาสมอ้าง ไม่ต้องมาเกาะหรือสร้างอภินิหารใดๆ คุณจะสมมุติอุปโลกตัวเองเป็นอะไร เป็นทรงไหน ศาสดาองค์ใดก็ตาม แต่แค่นี้เนี่ยก็ทำให้เกิดความเชื่อในทิศทางที่ผิดๆแล้วอะค่ะ ยิ่งการมาสวมเพื่อเสริมบารมีเนี่ยในเรื่องการกระทำของคนอื่นเนี่ยมันยิ่งไปกันใหญ่เลยค่ะ สี่ บริบทของสังคมโดยรวม ถ้าคนเรานะคะกินอิ่มนอนหลับนะ ศาสนาเนี่ยก็จะกลายเป็นเครื่องชูใจค่ะ แต่ถ้าไม่แล้วเนี่ยศาสนาก็จะเป็นความหวังและกลายเป็นที่พึ่งไป ถ้าเราดูดีๆสังเกตดีๆเราจะเห็นอะไรไหมว่าในช่วง ห้าถึงหก ปีหลังนะคะ อยู่ดีๆก็มีทั้งร่างทรงทั้งอะไรไม่รู้เกิดขึ้นมากมายเลยค่ะ สมมุติเทพอวตารศาสดาคือมันมาทุกรูปแบบเลยอะค่ะ ตามมากันอีกเป็นพรวนนะคะ เพราะว่ามันไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาดนั่นเองค่ะ เมื่อคนส่วนใหญ่เนี่ยทำมาหากินลำบาก กินไม่อิ่มนอนไม่หลับ เพราะสังคมโดยรวมเนี่ยไม่สามารถสนับสนุนการงาน การเงิน โอกาส ทั้งเศรษฐกิจ และบริบทพื้นฐานทางสังคมที่ห่างชั้นกันเรื่อยๆค่ะ เมื่อแบบ ไม่มีความหวังอ่ะ เขาก็จะไปหาทางออก เมื่อลงแรงแล้วได้ผลกลับมาแบบไม่ได้เท่ากับความต้องการของเขาอะค่ะ เขาก็ต้องมาหาที่พึ่งทางใจ ความหวังลมๆแล้งๆ ถ้าเศรษฐกิจดี ระบบสังคมดี พวกอวตารร่างทรงจะค่อยๆหายหรือน้อยลงไปเอง และความเชื่อผิดๆเนี่ยมันก็จะค่อยหายและลดลงไปด้วยค่ะ ห้า ค่ะ ความเข้าใจทางความเชื่อและศาสนา เกาลัดเนี่ยไม่ได้เข้าใจศาสนาอย่างถ่องแท้นะ แต่ก็พยายามเรียนรู้ทุกสิ่งที่ศาสนาสอน แล้วก็เลือกที่จะนำมาใช้ให้เหมาะกับตัวเอง ไม่ได้อคติแล้วก็มองว่างมงายค่ะ แล้วก็บอกว่าเฮ้ยฉันไม่มีศาสนานะ เรามีแต่วิทยาศาสตร์ เราธรรมชาติหรืออะไรก็ตามเนี้ยไม่นะคะ คือเราเนี่ยควรจะสอนเด็กๆใหม่ๆอะค่ะ ให้เรียนรู้ศาสนาแบบตีความและเข้าใจเนี่ยมากกว่าการท่องจำอะให้เขามาท่องจำอรหังสัมมาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งยังไม่รู้เลยว่าแปลว่าอะไรจริงไหมเออแต่เราเนี่ยควรจะบอกไปเลยให้เป็นความหมายไปเลยแบบ เราควรจะบอกเด็กเรื่องศีลห้าไปเลยว่ามันเกิดผลกระทบอะไรกับตัวเองอย่างเช่นเอาไปผิดลูกผิดเมียคนอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ย ผลที่ตามมาเดี๋ยวเขาแบบเกิดตามมามาฟ้องมั่งมายิงมาอะไรมั่งอะไรแบบนี้ก็คือบอกไปเลยว่าการทำแบบนี้มันผิดนะ มันจะส่งผลให้เดี๋ยวเกิดเขามาตามราวีเขามายิงขึ้นมาหรืออะไรใช่ไหม มากกว่าการที่เราจะไปบอกว่าเฮ้ยมันเป็นบาปข้อนั้นข้อนี้เป็นบาปนะนะเราก็ควรที่จะ บอกเด็กเรื่องศีลห้าว่ามันเกิดผลกระทบอะไรมากกว่าการที่จะมาบอกว่ามันเป็นบาปหรือไม่นั่นเองค่ะ ทั้งหมดนะคะอันนี้เนี่ยจะเป็นความคิดที่เกาลัดเนี่ยเกิดคือเป็นความคิดของเกาลัดเองที่เกิดกับเรื่องราวตรงนี้สำหรับเกาลัดนะคะทุกสิ่งเนี่ยมันคือพุทธบูชาถ้าเรารู้ว่ากรรมเนี่ยคือการกระทำ ที่หนึ่งการกระทำเนี่ย ก็จะส่งต่อกันไปเรื่อยๆนะตัดสินใจให้ดีค่ะ และเรื่องทำให้เราทำแต่เรื่องที่ดีนะเท่านั้นเนี่ยก็น่าจะพอแล้วค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะเกาลัดก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะไปแล้วจ้ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ